โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราดูของบางส่วนเกี่ยวกับ Free Fire ใน patch OB 50 ไปแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาดูเพิ่ม แล้วก็จะมาดูในส่วนของ Free Fire X Naruto Chapter 2 กันด้วยนั่นเองนะครับผมว่าจะมีอะไรใครที่หาเว็บเติมเกมที่ถูกไวเติมได้ 24 ชั่วโมงเพชรไม่แดงต้องนี่เลยนะครับ Thephub เข้าเว็บในลิงก์คำอธิบายมานะครับผมกดเลือก Free Fire เลือกใส่ UID ที่เราต้องการจะเติมนะครับผมเลือกแพ็คแล้วก็เช็ค UID กดยืนยันขึ้นสำเร็จปุ๊บเพชรเข้าปั๊บเติมคุ้มต้องเทพลิงก์เว็บอยู่ในคำอธิบายเลย น่าสนใจกันบ้างแล้วก็ที่ขอกันมานะครับสำหรับ Booyah Pass แล้วก็ของในเซิร์ฟ Advance หรือว่า patch หน้าจะมีตัวเกมอะไรอัปเดตมาบ้างในระบบเกมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมอย่างแรกเลยก็ขอไปดูเจ้าตัวนารูโตะ2ก่อนเลยดีกว่านะครับผมที่อัปเดตมาล่าสุดก็จะมีเจ้าตัวนี่เลยนะครับผมเป็นหน้าโหลดเกมแล้วก็ตัวกดเข้าอีเวนต์หน้าล็อบบี้นั่นเองนะครับตัวกดเข้าอีเวนต์หน้าล็อบบี้ก็จะมีอิทาจินะครับผมโอบิโตะแล้วก็มาดาระแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเนตรวงแหวนนั่นเองนะครับแบบสีแดงแบบเท่ๆเลยนะครับผมบทแรกเนี่ยเป็นสีส้มแต่ว่าบทนี้เป็นสีแดงผมชอบสีแดงด้วยนะอันนี้แล้วก็รูปหน้าโหลดเกมนะครับผมหรือว่าหน้าโหลดเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวอิทาจิเลยนั่นเองนะครับผมตัวเอกของบทนี้นั่นเองเนาะ ประมาณนี้เลยแล้วก็เป็นเหมือนกับรูปของเกาะสวรรค์เนี่ยอยู่ด้านหลังแต่ว่าอยู่ในมิติของอ่างจันทรานั่นเองนะครับผมอย่างเท่ผมบอกเลยนี่แค่หน้าโหลดเกมนะแล้วก็ตัวอิทาจิจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นลักษณะรูปลักษณ์ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับชุดในเกมนั่นเองเนาะแล้วก็ถัดไปนะครับผมถัดไปก็จะเป็นเจ้าตัวคาถาแล้วก็โลโก้สำหรับ Chapter 2 นะครับผมโลโก้เนี่ยก็จะเป็นของแสงอุษาเลยนะครับผมเป็นก้อนเมฆแล้วก็มีสัญลักษณ์โคโนฮะแล้วก็มีขีดฆ่านะครับผมแบบนินจาแบบเขาเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมที่แบบเอาที่ขีดมาขีดตรงป้ายนินจาของหมู่บ้านตัวเองนั่นแหละนะครับผมที่เป็นแสงอุษานั่นเองเนาะแล้วก็คาถานะครับผมก็จะมีเทวีสุริยานะครับผมมีคาถาน้ำน่าจะเป็นของคิซาเมะนะครับผมมีของเนตรสังสาระคามุยนะครับผมมีนกของตัวนี้น่าจะเป็นนกของซาอิหรือว่าของเดอิดาระผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นของเดอิดาระนะครับผมแล้วก็วงอมตะของฮิดันนั่นเองนะครับผมนี่เป็นยังไงผมบอกเลยว่าเท่มากๆแต่ละอย่างนะครับผมก็ต้องมารอดูว่าแต่ละอย่างเนี่ยความสามารถมันจะเป็นอะไรบ้างนะครับผมสามารถคอมเมนต์ทายกันไว้ก่อนได้สำหรับแฟนๆนารูโตะนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมเราจะไปดูของใหม่ที่เหลือนะครับจากคลิปที่แล้วที่เรายังดูกันไม่หมดนั่นเองนะครับผมก็จะมีเป็น นี่เลยนะครับผมตัวเสื้อเนาะตอนแรกเราดูเป็นตัวหัวกันไปแล้วก็หน้ากากนะครับผมตัวเสื้อก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมเป็นเสื้อของชุดซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็3อันบนขวาเนี่ยจะเป็นเสื้อแยกนะครับผมจะมีเสื้อกระทิงแดงนะครับผมแล้วก็เสื้อย้อมอีก2ตัวนั่นเองนะครับผมย้อมสีเนาะ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นเจ้าตัวกางเกงนั่นเองกางเกงก็เป็นกางเกงของชุดเลยนะครับผมแล้วก็ของสาวๆเนี่ยน่าจะเป็นกางเกงที่เราบอกว่าแยกแล้วสวยด้วยนะครับสำหรับสีขาวในคลิปที่แล้วที่เราได้พูดกันไปแล้วก็มีกางเกงช้างย้อมสีอีกแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นลายหมูสีชมพูเลยนะครับเอาไว้ใส่กับหัวขาวสีชมพูนั่นเองน่าจะมาพร้อมกันนะตัวนี้นะครับแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นท่าทางแล้วก็แอนิเมชันเปิดตัวนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าจะมี Free Fire X Ben 10 Free Fire X Red Bull หรือว่ากระทิงแดงนะครับผมมี Free Fire X กับ Soul Land ด้วยนะครับผมซึ่งเป็นเกมแนว RPG นะครับผมหรือว่า Role Play นั่นเองนะครับผมลักษณะเกมก็น่าจะเหมือนกับพวกสามก๊กอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือการ collab เนี่ยจะมีตัวโปรไฟล์ 3 อันทางด้านขวานะครับผมแล้วก็มีแอนิเมชันเปิดตัวที่ถือค้อนด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างอื่นก็ตามนี้เลยนะครับผมมีแอนิเมชันอีกหนึ่งอันแล้วก็ท่าแปลงร่างของเบนเทนนะครับผมที่อยู่ใกล้กับรูปโปรไฟล์เลยมีท่าขี่ไม้กวาดด้วยนะครับผมกดขี่แล้วก็สามารถเดินแล้วก็วิ่งได้ด้วยอย่างอื่นก็มีประมาณนี้เลยมีท่าคาวบอยด้วยนะครับผมคาวบอยแบบลูกโม่อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ท่าตีกลองท่า rank 44ใหม่นะครับผมเป็น rank 44แบบพิเศษนะที่อยู่ในเซิร์ฟ Advance เดี๋ยวเราไปดูกันด้วยนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นเจ้าตัว skin นั่นเองนะครับผมที่เราดูไปก็น่าจะมีเป็น AK นะครับผมแล้วก็มีคาตานะนะครับผมมี Uzi แบบว่า 2D มีสองควงด้วยนะครับผมตัวนี้เป็น M1887 skin ใหม่นั่นเอง stat ก็ต้องมารอดูกันอีกทีว่าจะเป็นอะไรจะน่าสนใจหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นพวก Ice Wall ร่มนะครับผมมีร่มกระทิงแดงด้วยนะครับแล้วก็ airboard กระเป๋าก็มีหลุดออกมาประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับของใหม่ที่เรามาอัปเดตต่อกันจากคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ถัดไปเนี่ยผมที่ขอกันมาก็จะเป็นเจ้าตัว Booyah Pass นั่นเองนะครับผม Booyah Pass ก็เดือนนี้ซีซั่นที่เท่าไหร่แล้วล่ะซีซั่นที่มาดูตรงไหนนะซีซั่น30เท่าไหร่แล้วว่าผมจำไม่ได้อันนี้เป็นของเดือนกรกฎาแล้วกันนะผมนับเป็นเดือนแล้วกันเนาะน่าจะเป็น32หรือ33นี่แหละนะครับผมนะก็อันนี้ของเดือนกรกฎาคมแล้วก็ต่อไปจะเป็นของเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นตรีมแบบนี้เลยนะครับผมออกแนวแบบว่าชุดขาวแล้วก็เป็นเหมือนกับปีศาจนะครับผมแล้วก็มีชุดขาวหมวกไหมพรมสีดำมีเขานะครับผมเป็นเซต Burning Heart นั่นเองนะครับผมหรือว่าแบบจิตวิญญาณลุกโชนนะครับผมหัวใจไฟแรงอะไรประมาณนี้นะผมก็คือข้างนอกเนี่ยจะเป็นสีขาวแต่พอมีเอฟเฟกต์ไฟแล้วเนี่ยก็จะเป็นข้างในเนี่ยสีดำเป็นแบบลายกระดูกแบบปีศาจเลยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ของใน ข้างในขั้นนะครับผมที่ว่าเด็ดๆหรือว่าเป็นของขั้นระหว่าง10ขั้น20ขั้นเลยเนี่ยก็จะมีชุดนะครับผมมีชุดค่อนข้างที่จะเท่นะครับผมวันนี้พูดพันกันอะไรขออภัยด้วยข้อมูลมันเยอะมากๆจริงๆนะครับผมชุดก็ค่อนข้างที่จะเท่นะครับผมเป็นเสื้อที่สามารถใส่แยกแล้วสวยกางเกงใส่แยกแล้วสวยตัวหมวกใส่แยกแล้วสวยเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ skin จะเป็น M590 หรือว่าตัว สองเม็ดเดียวด้วยนั่นเองนะครับผมมี skin กระเป๋านะครับผม skin เนตมี airboard นะมีท่าแบบว่า mini heart ด้วยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยซีซั่นนี้ชุดสวยแล้วก็มี M590 ด้วยดีมากๆนะครับมีท่าให้ด้วยนะเดือนหน้านะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นซีซั่นของเดือนกันยายนนะครับผมกันยายนก็จะเป็นธีมออกแนวแบบมัมมี่นะครับผมตัวชุดตัวผู้ชายเนี่ยมันคล้ายๆกับใน COD เลยนะผมว่ามันน่าแบบคุ้นๆมากๆเลยนะครับผมตัวชุดผู้ชายแต่ว่าก็ออกมาค่อนข้างที่จะเท่นะครับผมแบบว่าตัวหมวกเนี่ยน่าใส่แยกมากๆหรือว่าใส่ชุดรวมก็เท่เหมือนกันนะตัวนี้แล้วของภายในขั้นนะครับผมก็จะมีชุดฟาโรห์มัมมี่นะครับผมมีคา98นะมีกระเป๋า airboard ไอซ์วอลกล่องดวงใจนะครับ skin เนตแล้วก็มีกล่องอำมาตย์นั่นเองนะครับผมมี Desert Eclipse นะครับผมหรือว่า สุริยุปราคาทะเลทรายนั่นเองนะครับผมหรือว่าตีมัมมี่นั่นแหละนะครับผมมัมมี่ฟาโรห์เรียกกันง่ายๆนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นของเดือนตุลาคมนะครับผมตุลาคมก็จะเป็นธีมที่ค่อนข้างที่จะดูปกตินะครับผมปกติอยู่นิดนึงนะครับผมสีฟ้าสวยงามนะครับผมสีฟ้าสีม่วงตัดกันแบบใครชอบสีแบบ soft ๆนะครับผมไม่ได้แบบดุดันอะไรมากก็เหมาะกับซีซั่นนี้เลยนะครับผมของเดือนตุลาคมก็ทรงผมออกมาค่อนข้างที่จะหล่อเลยนะครับผมก็ต้องมารอดูของจริงว่าจะสวยสักแค่ไหนนะครับผมแล้วก็ของในขั้นเนี่ยยังไม่ออกมานะครับออกมาเพียงแค่กล่องอมาตย์แล้วก็สัญลักษณ์ขั้นนั่นเองสำหรับ Silver Lining หรือว่าสายฟ้าสีเงินนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นของใน Booyah Pass 3ซีซั่นคร่าวๆนะครับผมที่ท่านผู้ชมขอกันมานั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูในเซิร์ฟ Advance กันว่ามีอะไรที่จะมาใน patch หน้าบ้างค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยแล้วก็ใครจะเติมรอบทที่2เทพพับนะครับผมไปเติมกันได้เลยลิงก์อยู่ในคำอธิบายนะครับผมกดลิงก์อยู่ในคำอธิบายนะครับผมกดเข้าไปแล้วก็เติมได้เลยนะครับผมเติมปุ๊บก็เข้าปั๊บเลยนะครับผมเติมไม่เข้าอะไรยังไงก็ทักเพจเทพฮับไปได้เลยในแอปฟ้านั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ ถัดไปนะครับผมเดี๋ยวเราว้าไปเซิร์ฟ Advance กันเลยว่ามีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็อัปเดตมาบ้างนั่นเองนะครับผมไปกันเลยครับผม 3 2 1 โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เซิร์ฟ Advanced Patch OB 50 ก่อนอัปเดตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีตัวละครใหม่นะครับน้องรินนะครับผมหรือว่าเรียกว่าเจ็ตก็ได้นะครับผมเจ็ตฟรีไฟนะครับผมเพราะว่า skill มันเนี่ยคือเหมือนเจ็ตเลยนะครับผมพายุคุไนนั่นเองดีไม่ปา smoke ได้นะตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นคุไนนะครับผมจะโผล่ขึ้นมาเหมือนกับโดรนข้างๆตัวเลย แต่ว่าจะผลิตให้ 10 วิต่อ 1 อันนะครับสูงสุด 3 อัน แล้วก็จะล็อกแบบอัตโนมัติด้วยนะครับผมล็อกทั้ง Ice Wall แล้วก็คนด้วยนั่นเองนะครับผมคือ damage ต่อคนเนี่ยมันจะเบานิดนึงนะครับผมสูงสุดเนี่ย 12 หน่วยนะครับผมยิ่งไกลยิ่งแรงนะครับผมยิ่งไกลยิ่งแรงแต่ว่าใกล้ๆเนี่ยจะไม่แรงนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเน้น skill ต่อ Ice Wall นะครับผมเพราะว่า damage ต่อ Ice Wall เนี่ยคือถ้า 3 อันนะครับผมมันผลิตมา 3 อันแล้วถ้าโดน Ice Wall ชุดเดียวเนี่ยก็คือ Ice Wall แตกเลยนะครับผมก็ถ้าใครมองไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัว เดี๋ยวเราไปดูของใหม่กันด้วยดีกว่านะผมแบบทีเดียวเลย skill ตัวใหม่แล้วก็ของใหม่ด้วยนะผมก่อนอื่นเลยก็คือจะบอกว่าตัวที่ nerf ใน patch หน้านะครับผมก็จะมีไคลอสโซเนียไนรินะครับผมแต่ว่าตอนนี้เหมือนว่า skill เนี่ยมันยังไม่อัปเดตมาว่ามัน nerf อะไรบ้างนะผมก็ต้องมารอดูตัวเกมอันใหม่ที่จะมีการอัปเดตมานะครับก่อนที่จะอัป patch นั่นแหละนะครับผมมันจะมีเซิร์ฟ advance ที่คนทั่วไปเข้าได้นะครับผมก็คือเดี๋ยวอาจจะมีการอัปเดตมาในเซิร์ฟ advance ให้ว่ามีการ nerf อะไรบ้างนั่นเอง แต่ว่าใน patch note เนี่ยมันมีการ nerf แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็พายุคุไนของรินนะครับผมพายุคุไนของรินก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่ขึ้นมาข้างตัวแบบนี้เลยนะครับผมมองไปมองมามันก็เจ็ตชัดๆเลยนะครับผมเนี่ยทั้งสีผมทั้งอะไรนะครับผมเจ็ตสีม่วงนะครับผมอัตโนมัติแบบนี้เลยล็อกให้อัตโนมัตินะครับผมแบบนี้ 3 อันเนาะแล้วก็อีเวนต์ใน patch หน้านะครับผมสำหรับอีเวนต์ที่มาคู่กับตัวละครใหม่ ก็จะเป็นอีเวนต์คืนวิปลาสนะครับผมเราสามารถเลือก role ได้ 3 role นะครับผมเลือกบทบาทได้ 3 อันก็จะมีสีแดงสีม่วง แล้วก็เขียวสีทองนะครับผมนี้แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีวิญญาณให้เก็บใน map นะครับผมตัวนี้ก็จะได้ของแล้วก็ได้ stat ของ skill ด้วยนะครับผม skill พิเศษตัวนี้ก็สูงสุด 3 ครั้งแบบไม่ต้อง cooldown เลยนะครับผมนี่เก็บสูงสุด 3 ครั้งเลย แล้วก็ตัวเคียวตัวนี้นะครับผมจะเป็นการคิวนะครับผมแล้วก็จะฮิวเลือดเราแบบนี้เลยเลือดเด้งแบบปืดปืดปืดเลยนะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นตัวติดตามหรือว่าสีแดงนั่นเองนะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ยจะติดตามศัตรูที่ HP น้อยนะครับผมหรือว่าศัตรูที่เหลือคนเดียวนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะขึ้นเป็น mark แบบนี้เลยแล้วเหมือนว่าสีแดงเนี่ยจะไม่มี cooldown ด้วยนะครับผมสีทองกับสีม่วงเนี่ยมันมี cooldown อยู่นะครับผมนี่ก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมนี่ติด mark แล้วก็มีลูกศรให้ด้วยนะครับผมเหมือนว่าจะกลัวหลงทางนะตัวนี้ นะครับผมก็อันนี้เป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็จะมีสีม่วงนะครับผม skill หลอกหลอนนั่นเองตัวนี้ก็เป็นการ เมื่อเราโดนกระสุนนะครับผมหรือว่าเราโจมตีเนี่ยก็จะติด mark แบบนี้เลยเหมือนกับโมโคบวกกับชิโร่นะครับผมแล้วก็ศัตรูที่ติด mark เนี่ยจะติด slow ด้วยนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นวงแบบว่าโซนอันตรายนะครับผมเหมือนกับ หมู่บ้านโคโนฮะเลยนั่นเองก็คือเมื่อเราขิดในวงนี้แล้วนะครับผมจะมีการเกิดใหม่ให้ด้วยนะครับผมแต่ว่าวงนี้เนี่ยมันเกิดใหม่สูงสุด 5 ครั้งเลยนะครับผมคือเกิดใหม่ได้ 5 ครั้งในวงนี้เลยนั่นเองก็ถือว่า ดีมากๆเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกอีเวนต์หนึ่งนะครับผมนอกจาก Free Fire Naruto ที่จะมาใน patch หน้าด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็เจ้าตัว ปรับสมดุลนะครับผมหลายๆคนที่ผมพูดไปในแอปดำค่อนข้างที่จะงงกันอยู่บางคนนะครับผมก็เดี๋ยวมาให้ดูกันเลยว่า มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั่นเองนะครับผมก็คืออันนี้เนี่ย เดี๋ยวเพิ่มเติมให้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมมันจะมีตัว โทรกอนนะครับผมกับ MP40 เนี่ยที่สามารถอัพได้แล้วด้วยนะครับผมอัพแบบว่าอัพเวล3ได้แล้วนะครับผมนี่ทำ damage เพื่ออัพก็ได้นะครับผมหรือว่าจะใช้ชิปอัพก็ได้นั่นเองนะครับผม damage ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็โทรกอนนะอันนี้เป็นธรรมดาเนาะเป็นเม็ดละ 18 นะครับผมเมื่อเราอัพแล้ว แบบนี้นะครับผมมันก็จะเป็นเม็ดละ 19 เม็ดลูกปลายแบบนี้เลยนะครับผมนี่มีการอัพ 3 ได้นะครับผมสำหรับโทกอนแล้วก็ MP40 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัว bug ใน Advance ตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นเจ้าตัว Snipe VSK นะครับ VSK ตัวนี้เหมือนผมว่ามันน่าจะ bug นะเพราะว่ามันถ้ามันได้แบบนี้จริงๆมันคงจะโกงมากๆนะฮะดูดิ เนี่ยฮะ <laughs> น่าจะ bug นะผมว่าดูฮะก็คือแบบมันไม่มี cooldown เลยนะครับผมเนี่ยมันสามารถแบบต่อเนื่องได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมลองปิด scope หน่อยดีกว่า ปุ่มยิงปุ่มซ้ายนะครับผมนี่เดี๋ยวดูฮะ ดูฮะ แบบรัวๆเลยนะครับผมเนี่ยอย่างกับ SKS นะครับผมแล้วก็จะมีตัว test นะครับผมตัว test กันก็คือเป็นตัวน่าจะเป็น snipe ใหม่นะตัวนี้นะครับผมน่าจะเป็นแบบว่า snipe 2นัดนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมนี่แล้วก็ reload แล้วดู damage ฮะ ดูฮะโอ้ย แรงจัดผมบอกเลย โอ้โหดูครับแรงมากแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับผมมันเป็น test กันนะก็ต้องรอปรับรอโมเดลมันออกมานะครับผมว่ามันจะเป็น snipe ประมาณไหนนะครับผมแต่น่าจะเป็นแบบว่า snipe เหมือนกับ มีบาเรลข้างบนข้างล่างอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ปรับก็ตามนี้เลยนะครับผม AN บวกแม่นAC บวก damage นะครับผมบวกลั่นแล้วก็ระยะหัวเนาะแล้วก็ไบสันบวกแม่น ตัวนี้บวก M590 นะครับผมลบลั่นแล้วก็บวก damage ตัวนี้หลายคนยังงงอยู่แล้วก็ M82B นะครับผมลบเจาะ Ice Wall VSK บวกลั่นมาแค่1แต่เมื่อกี้มันคือแบบลั่น10หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมอันนี้ก็มีการ ลบ damage นะครับผมสำหรับโมคูด้วยนั่นเองแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษนะครับผมที่เป็นของอีเวนต์นั่นเองนะครับผมก็คือจะมีพก50นัดนะครับผม Tec-9 นะแล้วก็มีเป็นตัวอูซี่นะครับผมอูซี่ล็อกเป้านั่นเองนะครับผมก็คือเราเดี๋ยวผมถ้าใครไม่นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมหลายคนยังไม่เห็นเนาะเป็นยูซี่ล็อกเป้านะครับผมก็ คือเราไม่ต้องไอ้นี่เลยนะผมดูฮะเหมือนนี่ดูฮะ โปรชัดๆผมบอกเลยแต่มันเป็นแค่ของอีเวนต์นะผมมันไม่ได้มาแบบถาวรนั่นเองนะประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป้าอยู่พื้นแต่ว่าโดนนะครับผมแล้วก็มีตัวพกฮิวด้วยนะครับผมที่เป็นแบบนี้นั่นเองเนาะโอเคก็มาบอกประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็จะมีเป็น FPS นะครับผม FPS ตัวนี้ก็จะมีเป็นการทดลองการเพิ่มอัตรา frame rate อยู่ในตอนนี้นะครับผมก็คือบอกเลยว่ามันลื่นขึ้นมากๆเอาเดี๋ยวเข้าไปโซนอีกทีนึงถ้าใครยังไม่แบบว่ามองไม่เห็นชัดภาพไม่ชัดเดี๋ยวเห็นภาพไม่ชัดนะอันนี้เป็นปกติก่อนแล้วกันกราฟิกนะครับผมนี่อันนี้ปิดอยู่นะครับผมดูการหมุนดูอะไรก็ลื่นอยู่แล้วนะเพราะว่าผมเล่นในคอมนะแล้วก็เมื่อเราปรับเพิ่มเข้าไปนะครับผมนี่ฮะ ดูว่า smooth แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับผมไม่ 90 ก็100 กว่าแน่นอนสำหรับ FPS นะครับผมบอกเลยว่าภาพแบบ smooth มากครับผมท่านผู้ชมดูฮะ ประมาณนี้ละกันนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นการเลือกปรับ damage นะผมสำหรับใครที่ยังงงว่าเราเนี่ยกดไปเท่าไหร่แล้วนะครับผม damage bug หรือว่าอะไรนะครับผมจะเป็น damage ทั้งหมด แบบนี้เลยนะครับผมก็สมมุติว่า เดี๋ยวผมจะเอาสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ AC แล้วกันนะครับผมเอาเป็นนี้ดีกว่า M590 ดีกว่านะครับผมก็คือมันจะเป็น damage รวมแบบนี้นะครับผมเอ้ยอันนี้เป็น damage ทีละนัดเนาะเดี๋ยวเอาเป็น damage นี้ดีกว่า damage แบบว่ารัวๆหน่อยดีกว่า ตัว Tec-9 Tec-9 ดูฮะ มันจะเป็น damage รวมแบบนี้เลยนะครับผมรวมทั้งหมดว่าเราเนี่ยซัดไปเท่าไหร่นะฮะนี่ดูฮะ เป็น damage เดียวเลยนะผมไม่ได้ damage แยกแบบ damage แยกแบบปกตินะครับผมแต่ว่ามันสามารถเลือกปิดได้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของคลิปนี้นะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายกรูม
Middle.